เมื่อวันอาทิตย์ที่ 6 พฤษภาคม สมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกา จัดให้มีงาน Wisakhabucha นานาชาติขึ้น ณ วัดไทยลอสแอนเจลิส เพื่อเฉลิมฉลองสัมพุทธยันตี 2,600 ปี แห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า โดยมีพระสงฆ์ในประเทศสหรัฐอเมริกา ทั้งจากวัดไทย ลาว ศรีลังกา และพม่ากว่า 80 รูปมาร่วมในพิธีครั้งนี้
วันนี้ถือว่าเป็นวันสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกา โดยท่านเจ้าคุณพระสุนทรพุทธวิเทศ ประธานสมัชชาสงฆ์ไทย คณะกรรมการอำนวยการ เจ้าวาดและพระธรรมทูตในสังกัดสมัชชาสงฆ์ไทย ได้ร่วมกันจัดงานวิสาข
กิจกรรมที่มีขึ้นในงานได้แก่การทำบุญใส่บาตร การแห่ขบวนของการอัญเชิญพระพุทธรูป คณะสงฆ์ อุบาสก อุบาสิกา คณะนักเรียน และพุทธศาสนิกชนมากมาย พระเดชพระคุณพระราชธรรมวิเทศ เจ้าอาวาสวัดไทยลอสแอนเจลิส เป็นประธานในการประกอบพิธีเปิดงาน พระสุนทรพุทธิวิเทศ ประธานสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกา และผู้แทนคณะสงฆ์ของแต่ละนิกาย กล่าวบูชาพระรัตนตรัย แสดงสุนทรพจน์ และสวดมนต์ พระครูศรีวิเทศธรรมคุณ รองเลขาธิการสมัชชาสงฆ์ไทย กล่าวรายงานการจัดงานวัน Wisakhabucha นานาชาติ จากนั้นเป็นการถวายเพลและพิธีประกาศตนเป็นพุทธมามกะของเยาวชน อุบาสก อุบาสิกา นักเรียนวัดต่างๆ อ่านบทสรรเสริญพระรัตนตรัย การมอบรางวัลแก่ผู้ชนะการประกวดเรียงความเนื่องในวัน Wisakhabucha การแสดงทางวัฒนธรรมของชุมชนชาวพุทธต่างๆ และพิธีทอดผ้าป่าสามัคคี
สมัชชาสงฆ์ไทย ได้จัดงาน Wisakhabucha นานาชาติ ที่วัดไทยลอสแอนเจลิสปีนี้นั้นก็เนื่องจากว่า ปีนี้เป็นปีสำคัญแห่งการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือเป็นวันฉลองพุทธยันตี 2,600 ปีด้วย และที่เราได้ปรารภจัดงาน Wisakhabucha นานาชาติที่วัดไทยลอสแอนเจลิสนี่ก็เพื่อที่จะเป็นการเริ่มต้นก็ว่าได้เพราะเราไม่ได้เคยจัดงานชนิดนี้มาก่อน เพราะฉะนั้นประเทศที่เป็นชาวพุทธทั้งหลายนั้นถือว่าวัน Wisakhabucha เนี่ยเป็นวันสำคัญที่สุด ในเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาเพราะเป็นวันที่ตรัสรู้ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะในการจัดงานครั้งนี้นอกจากจะเป็นการรำลึกถึง วันสำคัญคือเป็นวันตรัสรู้ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ในงานนี้เรายังจัดให้มีการแสดงตนเป็นพุทธมามกะ ของพุทธศาสนิกชนอีกด้วยและนอกจากนั้นเราก็ได้เชิญชวน ชาวพุทธชาติต่างๆที่อยู่ใน อาณาเขตของเรามาร่วมด้วย ซึ่งก็มี ชาวศรีลังกา ชาว ลาวชาวเวียดนามและชาวพม่าก็ได้มาร่วมงานกับเราที่นี่ ซึ่งถือว่าเป็นการเริ่มต้น
วันนี้สมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกา ได้มาร่วมกันจัดงาน Wisakhabucha นานาชาติ เพื่อเฉลิมฉลอง พุทธชยันตี ครบ 2,600 ปี พุทธชยันตีนั้นก็คือวันที่ พระศาสดาของเราได้ทรงตรัสรู้ธรรม และก็เผยแพร่ธรรมเป็นเวลา 45 ปี หลังจากที่เสด็จดับขันธปรินิพพานแล้ว จำนวน 2,555 ปี เมื่อรวมกับ 45 ปีที่พระองค์ได้เผยแผ่ธรรมในขณะที่ยังทรงพระชนอยู่ ก็รวมเป็น 2,600 ปี ดังนั้นในปีนี้ เราในฐานะที่เป็นสมาชิกของสมัชชาสงฆ์ไทย ก็มาร่วมกันในการจัดงานเพื่อเผยแพร่ เกียรติคุณของพระศาสดาว่า พระองค์ได้ทรงตรัสรู้ธรรม และก็แสดงธรรมเพื่อประโยชน์เกื้อกูลประโยชน์ความสุข แก่ปวงชนโดยไม่เลือกชาติชั้นวรรณะ นี่เราก็สามารถที่จะเห็นตรงกันว่า เมื่อเราได้มาศึกษาพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ก็ย่อมที่จะมีความสุขความเจริญโดยสมควรแก่การปฏิบัติ การได้รับความสุขความเจริญโดยสมควรแก่การปฏิบัติของชาวพุทธเรานั้นเนี่ย ไม่ใช่เป็นประโยชน์เฉพาะตัวเราเองเท่านั้น แต่ว่าเป็นประโยชน์ต่อสังคม ต่อมวลมนุษยชาติ ทั่วโลกด้วย ดังนั้น จึงเป็นการสมควรอย่างยิ่งที่พวกเราทั้งหลายจะได้พากันมา ปฏิบัติธรรม ด้วยอมิสบูชาและปฏิบัติบูชา เพื่อจรรโลงให้พระพุทธศาสนาของเรานั้นมีความ มั่นคง แล้วก็เป็นมรดก ตกทอดของลูกหลาน จะได้เข้ามาประพฤติปฏิบัติตามคำสอน เพื่อประโยชน์สุขแก่พวกเราทั้งหลายยิ่งยิ่งขึ้น แล้วก็เป็นความเมตตาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ เจ้าวาดวัดไทย คือพระราชธรรมวิเทศ ที่ท่านได้อนุญาตให้ใช้สถานที่ แล้วก็ยังสนับสนุน ค่าใช้จ่ายในการ จัดงาน รวมทั้ง คณะกรรมการอำนวยการของวัดไทยลอสแองเจลิสแล้วก็ญาติโยมก็ได้ช่วยกันเป็นอันดี ดังนั้นก็จึง ขอเจริญพร ท่านทั้งหลายไว้ณโอกาสนี้